ชอบกล้องมากชอบกล้องมาก ไม่ได้แบบชอบทั้ง energy ทุกอย่างเลย แต่ว่ามันมีปมบางอย่างเฮ้เฮ้มันลองดูกันเอง มันมีปมบางอย่างที่ว่าทำให้เราชอบมันแบบ มันจึกใจจริง ๆ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมาดูเหอะพี่ ตะลึงตาทั้งหมดฉากเสียงชุดดนตรี ภาพรวมทุกอย่างทั้งเต้นทั้งนักแสดงคือตะลึงจริง ๆ แต่มันไม่ได้ตะลึงอย่างเดียว มันมีแบบว่าทั้งเสียใจเศร้าใจซึ้งใจมันครบทุกอย่างจริง ๆ นะคะพี่ ไม่ช่องลังเล มันดีมากจริง ๆ spoil ไปที่พูดหมดแล้ว ทุกคนก็ spoil มาแล้วก่อนอันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลังเลแล้วซื้อบัตรมาดูเลย
ใช่
อุ้ยอีนบมึงแน่ใจเหรอมึงจะหันตูดให้กูอ่ะ
ขอยิงฟันกว้างๆนะครับมา
ยิงฟันหรือยิงมึง
อยู่กับวันนี้ เชื่อในคนนี้